สวัสดีทุกคนนะคะอยู่ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า citybanna ใน citybanna ก็มีสงกรานต์มาด้วยนะ ใช่ใน citybanna ก็มีสงกรานต์ โดยวันนี้จะพา มาเล่นสงกรานต์ใน citybanna กัน ไม่รู้ว่ามันจะมีใครเล่นเปล่าที่แน่ก็คือมีคนซื้อละหนึ่ง ซื้อแป้ง นี่คือแป้งนี่ก็คือกระป๋องแป้ง เอาไม้นายมานี่โอ้ มีถังน้ำเย็น นี่เนี่ย อยากโดนน้ำแข็งไหม ไม่เอาไม่ไปวันนี้จะเล่นสงกรานต์กันก่อน <laughs> วันนี้เราจะเล่นสงกรานต์กันก่อนนะคะ ในเวลาปะแป้ง <laughs> เอ้ย นี่มีแมวขี่ด้วยหมูเด้งขี่ไม่ได้ไม่มีมันยังไม่ปลดล็อกไม่ได้ โอ้ จะเอาเป็นรถแหวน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  โอเค ไปซื้ออันนี้กัน ซื้ออะไรว้าวกระป๋องแป้ง อย่าลืมตีเข้าไปซื้อโอ้ ค่าความหิวยังจะหมดเลยต้องเอาค่าความ ซื้อลูกอุลตร้าแมนมันทำไมอะ ไปซื้อของกิน งำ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 กินทั้งหมดกัน อย่าเพิ่งค่าความหิวแต่จะลดแล้วเนี่ย งำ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 ไม่รู้เพื่อนจะไปล่าท้าผีไหม เอาไหมเพื่อนเอาไปไหม ไม่เพื่อนไม่ไป โอเค ไม่ไปล่าท้าผีก็ช่างมันแต่ไม่ไปบ้านแล้ว อันนี้ จะรีวิวแท็บอันนี้คือแท็บเต้น เวลาเต้นอันนี้คือแต่งตัว ถ้าจะยกเลิกก็อันกดตรงนี้ไปเลย โอเคนะ ในเวลา ฉีดน้ำฉีดปัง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  มันไม่มันอันนี้มันกว่า แป้งนี่ด้วย ไม่งั้นมันด้วย หายตัวไปละ นี่แน่ เอ้าไม่โดน เอ้าหายไป <laughs> เอาไปเอาน้ำแข็งเย็นๆไปสาด สาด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  เอาไม่ออกก่อนใช่ไหม โอเคออกได้แล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ ปืนฉีดน้ำบ้าอะไรเนี่ย โอ้ อันนี้เป็นโลบัก ไม่ซื้อไม่ซื้ออันนี้มีตลาดอะไรบ้างโอ้แล้วมีนูบนอนหลับอยู่ด้วย นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้ อยากซื้อกด โอ้ มากอะ ไม่เป็นรถถังมาโอ้ย ว้าวดูเหมือนว่า มีรูปด้วย ชาวท่าโอ้ระเบิดตุ้มประเทศเป็น มีข้าวไว้ไม่เอาไม่ยังไม่ซื้อมีผมเบคอนเอาไปกิน โอเคผมเบคอนหายตัวไปแล้วเว้ย ตกน้ำ โอ้ยโอ้โหร้านเป็นเบคอนเลย อุ้ยใส่ไหม อันนี้ก็เหมือนเดิมเฮ้ยอะไร โอ้ยทำอะไรคะ วันนี้คุณหมอลางานนะ อะไร ตีบิง พี่นิวเอวาเกมเมอร์โอ้ คุณพี่ หยุดก่อนนะ เว้ยช่องที่ตังชอบอ่ะ
Wow.
คุณพี่ ส่วนใหญ่ชอบช่องพี่นิว เฮ้ย นิกกี้ ฮากินิกกี้ กินได้ด้วยเหรอนิกกี้อะ นั่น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 อะไรอ่ะ มันมาโผล่ได้ไง นี่อะไร แล้วนี่มันมาโผล่ได้ไงไปเนี่ย ดูชื่อดู ที่นั่นน่ะก็คือ แล้วเขาเอามาจัดวางทำไม ยูเบอร์ว้าว อันนี้อะไรอ่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อ๋อ มันเป็นเกมต่อยกันว่าเขาจะตกน้ำใครตกน้ำแพ้ แพ้ได้ไม่ได้กิน ไม่ได้กินอะไรไม่รู้ อันนั้นอะไรอ่ะโอ้ น่ากินไม่ใช่ น่าไปเล่น กินก่อน เนอะโอ้โห โอ้ โอ้ จะขึ้นไปเหรอคุณพี่ เนอะ โห มันไม่สูงนะแต่ว่านะ แล้วยังไม่ปล่อยลงปล่อยลงได้สักทีนึงปล่อย เออ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเป็นรูปเป็นรูป เป็นรูปตามหลัง นี่เนี่ยโอ้ สงกรานต์เขาเล่นกันอย่างนี้จริงเหรอ ซื้อปืนไปรีแต่โผนี่ก่อน วิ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 จัดนี่ นี่เน่นี่เน่นี่เน่สงกรานต์เขาเล่นน้ำข้างทาง นี่เน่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  นี่เน่นี่เน่ โอเคเรามาเล่นป่าแป้งกันเถอะ นี่เน่ นี่เน่นี่เน่นี่เน่สาดน้ำสาดสาดสาดไปเลยเอา กลับขึ้นไปเลย ไปเลยน้ำ มันมีอะไรไหมอ่ะ อะไร ต่ออามาตามทำไม หิวข้าวเลยเนี่ย งาม ไปไหน คุณครูสอนเหรอ โอ้ อะไรอ่ะ มาเอามาใส่จาน นี่ใส่มาเลย เฮ้ยมันพาไปสวรรค์ได้ไง ทำไมเมื่อกี้มันไปได้แต่ทำไมตอนนี้มันไปไม่ได้ ป่ะกินข้าว เทไปแล้ว เอาเป็นรถ มาแล้วเพื่อน ออก อะไรอ่ะ อยากคีบ กดอย่างแรก ว้าว ขอกดก่อนหนึ่งกดให้เยอะเลยเยอะ แล้วภาษาอะไรอ่ะ โอ้ยมีของลับโห ว้าวขอบคุณ ขอบคุณที่ให้ของขวัญ เอ้ย ดูโทรศัพท์ทำไม มีอะไร ตั้ม โอเค ไอ อะไรไม่รู้ จุงตังติงปุ้งตังจุงตังติง กกกก ไปมาชั่งน้ำหนักกัน อะ เอ้ามันไม่ชั่งทำไมไม่ทำงานอ่ะ ไม่ช่างไม่ทำโอ้บ้า เอ้า อยู่ไหน อยู่ไหน ไปที่วัดก่อน เฮ้ยเอาผีนี้ทำไมเอานี้ทำไมเอานี้เอาไปเป็น ลุกขึ้นก่อนแต่ยังไม่ไป ดับเพลิงบ้าน แล้วเขาตายทำไม โอ้โอ้โอ้ยไม่รู้สึกว่าไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ไปละ ที่ไหนอ่ะ ที่ไหน ว้าย มันเตะอย่างนี้เลยเหรอ นี่100 ทูบโอเคจัดไป เนี่ยโดนเตะ ว้าย มีไอ้ลูกบอลมีลูกบอลสีฟ้าไหม อ๋อมันมีคนล่อผีมันมีคนล่ออ่ะ เอาไงอ่ะ นี่แน่ นี่แน่ ไม่มีใครช่วย ช่วยด้วย ขอไปแล้วกันนะบาย ไม่เอาไม่ไปแล้วไม่เอาแล้ว อ้าวแล้วฉันอยู่ไหน ไปหาไก่ KFC กิน ว้าว อ๋ออร่อย น้ำ50 บาท ว้าวไก่ KFC อร่อยจังเลย วันนี้เราจะปะแป้งคนนะคะไม่ใช่ค่ะ นี่ชอบเรื่องนี้มาก ชอบสาดน้ำแข็ง เนี่ยชอบสาดน้ำแข็งจะชอบสาดน้ำแข็ง มานี่แมวโซ่แมวกล้วย นี่เนี่ย แปะ <laughs> นี่แน่กลายเป็นไก่ แกแข็งซะเลย เฮ้ย โอเคไม่มีใครเป็นเตงใช่ไหม โอเคยังจะมาดูแต่จะลอง ว่าจะย้อนกลับได้ไหมได้ว้าว ว้าวขอบคุณนะ มากินให้หมดก่อน ปืนฉีดน้ำเนี่ยคุณไม่ค่อยทำอะไรได้เลยโกโก้โกโก้โกโก้ฉีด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  โอเคอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ